สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ผู้ใช้น้ำประปาสงสัยหนัก หลังเห็นบิลเรียกเก็บค่าบริการทั่วไปบ้านละ 30 บาท ผู้ใช้น้ำประปาสงสัยหนักหลังเห็นบิลเรียกเก็บค่าบริการทั่วไปบ้านละ 30 บาทเก็บไปเพื่ออะไร ในการใช้งานสาธารณูปโภคพื้นฐานอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟ หลายคนอาจจะเข้าใจว่ามันคือสิ่งที่ต้องไม่แสวงหาผลกำไรจากประชาชนเกินไป และมักจะมีการตั้งคำถามกับจำนวนเงินที่ต้องเสียไปเมื่อรู้สึกว่าแพงเกินไป อย่างล่าสุดผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาตั้งคำถามถึงตัวเลขในใบเสร็จค่าน้ำที่ระบุว่าค่าบริการทั่วไป ซึ่งเขาได้ระบุว่าบ้านละ 30 บาท เมืองไทยมีกี่ครัวเรือน มันคือค่าอะไร วานบอกมันคือบริการสาธารณูปโภคพื้นฐานของประเทศนะจ๊ะ แจ้งกันไปเลยอย่าหมกเม็ด หลังจากที่เรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น บ้านอีกหลังผมไม่มีใครอยู่เลย แต่ต้องจ่าย 30 ทุกเดือนเลย อีกความคิดเห็นบอกว่าค่าจ้างจดเลขป่ะ เหมือนมีคนเคยบอก อีกความคิดเห็นบอกว่าเดาว่าค่ากระดาษที่จ้างจดเลข ค่าระบบคอมพิวเตอร์ สแกนปุ๊บเข้าระบบปั๊บ โดยผู้โพสต์ได้เข้ามาตอบว่า ผมว่ามันแพงไปนะบ้านละ 30 บาท อีกความคิดเห็นก็บอกว่าค่าจ้างคนจดจ่ายบิลหรือเปล่า เหมือนเคยมีคนตอบนะ อีกความคิดเห็นบอกว่ามันมีระบบขั้นต่ำการใช้น้ำด้วยนะครับ ที่ร้านเป็นอาคารพาณิชย์น้ำยังไม่ทันได้ใช้ต้องจ่าย 192 บาท อีกความคิดเห็นบอกว่าในบิลก็มีเบอร์โทรการประปา โทรถามน่าจะชัดเจนกว่ามาถามในเพจนะ เป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยาม news ขอบคุณครับ